เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันชุติมา คชพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากภาคใต้ค่ะดิฉันขอสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง ภาคใต้บ้านเกิดของดิฉันพี่น้องชาวอุลักละโวยเป็นชาวเลที่อาศัยอยู่ที่เกาะสิเหลหาดราไวย์จังหวัดภูเก็ต เกาะพีพีเกาะจำเกาะละตาใหญ่จังหวัดกระบี่ เรามีพี่น้องชาวมอแกนบนเกาะลีเป๊ะจังหวัดสตูลชาวมอแกนนี่แหละค่ะที่ทำให้เรารักษาดินแดนบริเวณนั้นไว้ได้ ในคราที่มีข้อพิพาทระหว่างไทยและมาเลเซีย พี่น้องชาวมอแกนคือผู้ที่ยืนยันว่าพื้นแผ่นดินตรงนั้นคือประเทศไทย ทำให้เกาะลีเป๊ะยังคงเป็นเขตแดนของไทยมาถึงทุกวันนี้ ดิฉันขอขอบคุณพี่น้องชาวมอแกนมาณที่นี้ค่ะ ส่วนในพื้นที่จังหวัดพัทลุงสตูลตรังสงขลาและจังหวัดยะลาเรามีพี่น้องชาวมันนิ มันนิ แปลว่ามนุษย์ การที่พวกเขาเรียกตัวเองว่ามันนิเท่ากับเขากำลังบอกพวกเราว่าเขาคือมนุษย์มีศักดิ์ศรีไม่ด้อยไปกว่าผู้ใดเขาคืออีกหนึ่งชีวิตที่อยู่ในผืนแผ่นดินนี้ ปัจจุบันพี่น้องชาวมันนิของเรากำลังประสบปัญหาเพราะป่าที่เคยอยู่ไม่อุดมสมบูรณ์เหมือนเก่ารวมไปถึงความเปลี่ยนแปลงทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทำให้วิถีชีวิตของชาวมันนิเปลี่ยนไปทั้งแหล่งอาหารที่อยู่อาศัยและการที่ต้องปรับตัวเข้ากับชุมชนมากขึ้นทั้งนี้ยังรวมไปถึงปัญหาที่แตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่มเช่นกลุ่มที่ดำรงชีวิตแบบดั้งเดิมมีปัญหาระบบสุขภาวะของชุมชนเนื่องจากแหล่งอาหารในป่าน้อยลงกลุ่มที่เริ่มปรับตัวตั้งถิ่นฐานมีปัญหาถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนภายนอกรวมไปถึงการผลิตและการบริโภคอาหารที่ไม่ได้คุณภาพกลุ่มที่ตั้งถิ่นฐานถาวรมีปัญหาขาดความมั่นคงในที่อยู่อาศัยและที่ทำกินสำหรับพี่น้องชาวมันนิที่ได้บัตรประชาชนแล้วสิ่งที่ต้องการคือสิทธิ์ในที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยและการศึกษาค่ะ การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพี่น้องชาวมันนิหลายคนเข้าคูหาเลือกตั้งด้วยความหวังเช่นเดียวกับพวกเราทุกคนว่าการเมืองที่ดีจะช่วยสร้างอนาคตที่ดีให้เขาได้ ชาวมันนิมีองค์ความรู้ในทุกมิติของป่ามีนวัตกรรมของตนเองซึ่งเป็นเรื่องที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษพี่น้องชาวมันนิคือผู้ที่ช่วยดูแลผืนป่าช่วยปกป้องผืนป่าไว้ความรู้ภูมิปัญญาของพี่น้องชาวมันนิที่มีอยู่ทุกที่ในป่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่ง แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือคนส่วนใหญ่ไม่เปิดใจติดในมายาคติล้อเลียนไม่ยอมรับในความแตกต่าง ไม่ตระหนักในคำว่าคนเท่ากัน จนบางครั้งเท่ากับเป็นการไปละเมิดดูถูกดูแคลนไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม สิ่งที่ผ่านมาที่คนส่วนใหญ่ทำเหมือนเป็นการหวังดีแต่มีอีกมุมหนึ่งก็คือสิ่งนั้นคือการลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเขาเช่นกันแทนที่เราจะส่งเสริมศักดิ์ศรีส่งเสริมศักยภาพให้เขาสามารถมีอาชีพที่เลี้ยงดูตนเองได้เราควรจะเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มากกว่านี้เราควรที่จะส่งเสริมให้พี่น้องชาวมานิเข้าถึงสิทธิ์ขั้นพื้นฐานมีสิทธิ์จัดการบำรุงรักษาและใช้ประโยชน์จากสาธารณูปโภคได้เช่นเดียวกับคนอื่นๆมากกว่าการดูถูกดูแคลนดิฉันเชื่อมั่นค่ะว่าพี่น้องชาติพันธุ์ทุกคนพร้อมที่จะปรับตัวและต้องให้โอกาสและเชื่อมั่นจากใจจริงว่าพี่น้องชาติพันธุ์ทุกคนมีศักยภาพไม่ด้อยไปกว่าคนอื่นๆในประเทศนี้ถ้าเราเปิดโอกาสให้เขาได้เรียนเขาจะสามารถพัฒนาตนเองได้ ถ้าเราเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงความสามารถ เขาจะสามารถใช้พลังในตัวเองสร้างตัวตนในสังคมถ้าเราเปิดโอกาสให้เขาได้เปล่งประกายเราจะได้ดาวจรัสแสงเพิ่มขึ้นอีกมากมายในการพัฒนาประเทศไทย นี่คือเป็นสิ่งที่รัฐจะต้องคิดและต้องหาวิธีการดูแลให้ทุกคนบนผืนแผ่นดินนี้ได้ใช้ศักยภาพตัวเองมากขึ้นอย่างทั่วถึงเท่าเทียมกันการมีกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองจะนำมาซึ่งการสร้างทัศนคติที่ดีเกิดการยอมรับในความแตกต่างสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเสมอภาค และมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกันภายใต้วิถีชีวิตดั้งเดิมอย่างสงบสุข การมีคณะกรรมการส่งเสริมและคุ้มครองชาติพันธุ์จะทำให้พี่น้องชาติพันธุ์ของเราในทุกภูมิภาคทุกพื้นที่ได้รับการคุ้มครองมีสิทธิ์มีเสียงมีโอกาสในการสร้างศักยภาพและเกิดความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม ดิฉันจึงขอสนับสนุนร่างพรบฉบับนี้และอยากจะขอเชิญชวนผู้แทนราษฎรทุกท่านในที่นี้ได้ทำหน้าที่ของการเป็นผู้แทนราษฎร ผู้แทนของราษฎรอย่างแท้จริงเป็นตัวแทนของคนทุกกลุ่มอย่างแท้จริงด้วยการลงมติเห็นชอบในร่างพรบฉบับนี้ค่ะขอบคุณค่ะ